ซอเขียนคิ้วหลุดมือ ยามใดก็บ่ฮู้ตัว สั่งเดสั่งคนขี้ตัวใจน้องฮักชัวชัวแต่อายบ่เซอ นางเอกดาวรุ่งแต่รักต้องร่วงโชเชียวกระพือ ก็ข้าแต่ไปลำ และถือความขี้ดื้อ ของคนที่ใจนับถือ เขาบ่เชื่อ นอกใจจิ๋วจิ๋ว พังเบิดแล้วล่ะ แป้งเลอะ น้ำตาคู่ล้น อยากลาหลบสายตาคนหัวหน้าวงพันว่าเสียบ่สมใบปลิว เกินน้ำตาลงท้องพักเรื่องผู้บ่าวที่ถูกเขา สิว แข็งใจจับซอเขียนคิ้วแต่งหน้าไปเตย ลาคนลอย ใจ กราบสวัสดีค่ะสบายดีพี่น้องพบไปเบิร์สุขุสุขคนนะคะพบพอกับช่องเจซีในตอนเช้าๆคือเก่านะคะโอ้ยเสียงเบาไปไหม <coughs> เจ็บคอค่ะเมื่อคืนนี้นอนเจ็บคออยู่ค่ะบ่เศร้าแต่จะเครือยาก็กินเมื่อเท่าไรแพงเลย เมื่อยเลยล่ะค่ะน้ำอุ่นก็กินเมื่อเป็นหมอ <coughs> น่ารำคาญคันเป็นแล้วก็นั่นเศร้า เมื่อนี้พัก พักเกี่ยวเข่าค่ะสิมา กู้เข่าฮุบเข่าซอยอัน ของเอื่อยซะก่อนให้มันแล้วพี่น้องเอ้ย อยากกู้ให้มันแล้วแล้วก็อยากปั้นค่ะ ตั้งตั้งไว้สงบสงเงาอยู่จังซี่ค่ะเพราะว่ามันยังเศร้าหมอกลงแฮง หุบค่ะหุบค่ะพวกยายนี่กานางลงมาเกี่ยวข้าวเหมาแต่เช้าพวกค่ะนางสิเฮ็ดข้าวเหมาอีกแล้วค่ะมื้อนี้ เฮ็ดข้าวเหมาอีกมื้อนี้แล้วก็ หยุดมันนี่พอ ตั้งหน้าตั้งตาลงมาอัน ตัดเข่า เขาก็รอพลยรัตน์พลให้เราลงมาตัด <coughs> พอมันยังเศร้าอยู่มันก็ตัดบ่ได้ มันน้ำหมอกหลายแล้วมันเหนียวมันติด ก็จะลงมาหุบเข่าให้เพิ่นมัดคือเก่าค่ะ เพราะว่าขันผู้หนึงหุบผู้หนึงมัดแล้วมันก็สิ เร็วกว่ากันนะคะ มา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 พี่น้องค่ะ มาหุบเข่าเป็นหมู่นะคะมาหุบเข่าเป็นหมู่นั่งนะคะ วันนี้ไม่ได้เกี่ยวนะก็หุบค่ะ งัวก็ยังบ่ได้เอาลงมาซับ นี่ละจ้า ที่เข้ามัดไว้จังซี่ละกะ หุบเป็นฟอนเป็นฟอนไว้นะคะ กระเบื้องค่ะพี่น้องอะ ว่ามันมีขาวจะคู่ว่างขานับกับคู่ โอ้ย อันนี้คือฮุบเอาเฟืองนะคะ ไม่ได้หุบเอาข้าว ง่ายไปไหน ตาเขียนคิ้วลดมือ ย้ำใดก็บ่ฮู้ตัว สั่งเดสั่งคนขี้ตัวใจน้องหักสัว แต่อายบ่ซื้อ นางเอกดาวรุ่งแต่รักต้องรวง โซเชียลกระพือ ก็ข้าแต่ไปนะ งูสองตัว อ้าวทำอะไรแท้ดิ โชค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  สามตัวเลย ความดี คน ใจนะเธอ เขาว่าบ่เจอ นอกใจ จริงๆ หึงเมื่อแล้วล่ะ แป้งเลอะ น้ำตาผู้ลอย บอกลาหลับสายตาคนหัวน้องหันมา ที่บทสมบายเปลี่ยน น้ำตาลงคอ หักเรื่องผู้บ่า เห็นใจ จะ เดี๋ยวล่ะ เฮ้ย เกือบไม่รอดพี่น้องค่ะ เหลืออีกหนึ่งสองสาม อีกสามไฮ ก็สิมัดเสร็จสิ้นนะคะ ยังสีฮุบอย่างเดียว เกือบไม่รอดค่ะ เมื่อยค่ะ โอ้ย ฮุบอย่างเดียวกับเมื่อย งกขึ้นก้มขึ้นเงยก้มเงยก้มเงย อยากเป็นวิงกับพ่อกันค่ะ ฮ่า ใกล้แล้วค่ะใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะเสร็จแต่ของยายขีสนดอกวะ ของเจ้าของอีกประมาณ ขันนยองตั้งใจตัดอะไรกันประมาณสองหมื่นแล้วพี่น้อง ก็จะเสร็จนะคะแล้วก็จะได้ต่อข้าวเจ้า เลยนะคะ ขันได้เฮ็ด อ่า จริงจังอะไรก็บ่เกิน อาทิตย์หนึ่งนะพี่น้องก็แล้วมันก็บ่ได้ใส่เวลาโดนคือแต่เก่าอยู่ มันทำมาเมื่อยตัวอันเข่าตัวเฮาตัดนี่แหละเฮาฮุบ ฮุบแล้วก็แล้วผู้นึงก็มัดมันก็จะคอยไวนะคะ ซุมยายนี่ก็อ้าวผู้ คนขโมงอยู่ พากันขัวอันข้าวเหมา ทั้งอยากเฮ็ดข้าวเหมาทั้งอยากอันนี้ เดี๋ยวมัดเซ็ตรอบเที่ยงแล้วก็รอบแรกก็มีแต่คนอย่างเดียวกันแล้วหรอก จักสิจักรถนะคะ เข่าน่ะได้หลายรถนะคะ เฟืองค่ะ แต่ว่า เข่านั้นบ่เน้นนะคะ กองเฟืองเท่าภูเขา กองข้าวเท่าโพนค่ะ ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้นางลิซี่หน่อยนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจในทุกมือนะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวสิไปฮุบเข่าต่ออีก เหลืออีกสามไฮก็เสร็จแล้ว เหนื่อยค่ะ เหนื่อยไหม ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะ เหนื่อยก็ต้องทนค่ะ ถ้ามันบ่แล้วก็สิเมื่อยอยู่จังสี่ล่ะค่ะ ก็ต้องทนต่อไปค่ะ สู้ๆ โอ้ย ต่อ ใกล้จะ
สบายดีพี่น้อง
ค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะพี่น้องคะมัดเฟืองค่ะ
อ่า
<laughs> สังเกตนะคะ เบาวอดวอด
เป็นมือกล้องอะเจซี่มือนี่ เอาเลยนะ แล้วเลย <laughs> นั่นเลยกล่าวเลยเราพี่น้อง <laughs> ว่าแต่มันแล้ว
มัดเอาเฟืองค่ะ มัดเอาเฟืองค่ะ
แล้วแล้วก็ยังของเพิ่นอีก ลุยอีกมืออื่นฮือ
มันยากจะตอนมัดเลยนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขาตัดแล้วมันต้องได้พุบ
เขาหน้าวานมันก็จังสี่แล้วบ่อย่างงาม บ่คือขาวดำอะ
แต่กะวานอยู่บ่เท่าค่ะ
<laughs> บ่มีหลาบ
ไม่เคยหลาบหรอกค่ะ วานตลอด
ถ้ารุ่นกัน
โอ้ยกินยากเลย
มือพาดพุ่นแหละว่าสิได้จักสอบ ข้าวหน้าวานกับข้าวหน้าดำ
บ่ได้บ่เฮ้ยทีสี่ห้าสิบ
ข้าวหน้าวานกับข้าวหน้าดำ เอาเอาซ้ำพอได้กินเลยนะเนาะพี่น้องเอ้ย
บริเหตุหน้าขายดอกว่า สวยงามค่ะ
ข้าวหน้าวานได้อทีนี้ <laughs> เหมือนดอกไม้
ช่อดอกไม้เลยคือเยอะอยู่
<laughs> ข้าวเจ้าเขาก็พ่อเกี่ยวเลยเด้อ
เออได้ไอ้ทุยเราตัดละ
เออ พอดีตัดข้าวตัวนั้นแล้วก็ต่อใช้ข้าวเจ้าเลย
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว
ช่วง เย็นๆพูนแหละจึงลงมากู้ไหวมาเนี่ย พักผ่อนก็เลยเฮ้ยเมื่อย
เออ ท่านว่ามัดแล้วนี่ก็ซ้ำแล้วเลยล่ะ
เออ
มันยากแค่ตอนมัดเลยเลย เห็นบอก ยากยังมัดเฟืองมัดเฟือง
ประมาณจักร้อยก็ว่านี่มดจักร้อยมัดแล้วนี่
แล้ว
สี่ห้าร้อยผู้ประจักนี่ที่ว่านั่นนี่ก็ได้
ห้าร้อยกับที่ห้าร้อยมัดเฟืองนะ
<laughs>
กองเฟืองนะซ้ำภูเขาค่ะ
เครื่องก็มีประโยชน์อยู่ดอก ไว้ให้งัว
กองเฟืองซ้ำภูเขากองข้าวซ้ำหัวโพน
อืม
ซ้ำนี้นะคะ มือกล้องเฮากับบ่แม่นไทยเห็นแต่หัวคนปะเจ้า
บ่เห็นหมดอยู่ เห็นหมดทั้งสามผู้แหละ พอมีสามคนตัวน่ะ
แต่ละปีเราบ่ได้มาย่างมาเอาแต่เฟือง ลูกเห็ดข้าวเมาก็คือยังลงมาเกี่ยวอยู่
ว่ามันบ่ได้หลายบ่อยากเฮ็ดหลายๆคันได้เฮ็ดแหละ
ต่ำ เมื่อคืนนี่นอนรับปานตายพี่น้องเอ้ย
ยายนี้แล้วก็หาวอยู่แล้วแล้วเฮ็ดแล้วมันงามเด้เมื่อวานนี่แล้วก็จะเฮ็ด
นอนรับปานตาย
มันพอดีเลยมันหมดแหละบัดนี้ข้าวกับพี่น้องเอ้ย มันแดงหมดแหละบัดนี้
โอ้ย เป็นลูกชาวนา แม่เพิ่นพาเฮ็ดนาแต่น้อย จนว่าใหญ่จนเฒ่า ก็ยังได้เฮ็ด
ยังบ่ได้เซา
คือเก่า
เฮ็ดที่สั่นแหล้วกำลังยังมีแฮงอยู่พอได้เฮ็ดกิน
เมื่อยอยู่นะคะบ่แม่นว่าบ่เมื่อยนะคะ
แต่เข้าเจ้าผู้รวยผู้มีเขาเจ้าก็ยังเฮ็ดเด้
อยู่นั่นแหละเขาจังมี
<laughs> แฮงมี
อือเขาเฮ็ดก็มี
บ่มีหยุดเลยได้พวกมีแฮงเฮ็ดเขาเจ้า เพื่อสิได้กินข้าวเนาะพี่น้องเอ้ยมาตกก้าวานก้าโลกก้าดำ
ถ้ามัน ทำข้าวสีอัน
เออ
ปั้นยาก <laughs> มัดเข่าเราเนี่ยผม
จะขี้ยัดเขาแบบใดวะ ง่ายโพดบ่จ๊ะ
ง่ายแต่เฮ็ดเราได้มัดเฟือง มันเฮ็ดน้อยหลายผัดเปลือกกรอบ
เปลี่ยนตาเด้อพี่น้อง ใกล้จะเสร็จแล้วนะ พญารัตยังลงมาอยู่
อย่าแล้ว
เราถามเมียแล้วแล้วของสีลงมานอนเด้มื้อแลงนี่
ต้องเฝ้า ต้องเฝ้าตัดหัวมันดอก เฮ็ดตัวนี้ให้มันแล้วถ้าพวกนั้นก็ยังจะเขามงเขาเมา
อือ แล้วก็ลุ่มแล้วก็สิหึงปานได้ เช็ดแต่มันหน่อยแหละเขานะ
หายดากเขาดิบ่
พอแล้วเห็นอยู่เพิ่น
สวัสดีพี่น้อง
ดอกนี่ก็โอ้ยจะเป็นวัดบ่ม่วน
ตอกจักตอกไม้ตอกเก้าเขาเจ้ามาขายแต่ว่าเขาเจ้าจักแต่ปีกายนี่บ่จัก
เป็นน้อย
อันนี้แค่ ร้อน นิ่มแล้วอันแบบนี้ แค่ที่แค่ มันใหม่บ่คือกันบ่จ้ะ
เออ
อันก็จังจะได้
ที่ มัดแล้วก็คือซ้ำแล้วนั่นแหละค่ะคือแต่ที่ขับรถลงมา
อืม
เก็บขึ้นเก็บขึ้นก็บ่ได้เมื่อยทอน
สิได้จักรถ
อันนี้ละก้มเงยก้มเงยอยู่
เพื่อสิแล้วเนาะ
นะ
น้องเอ้ย
นี่เพื่อจะตัดแง่แง่
แล้วก็สิตัดให้แล้วมื้อนี้เลยเดียวนี่
เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับการมัดเข่านะคะเขาก็เลยเซตไปการมัดเข่าแล้วก็รอบแรกก็ลงมาคน
ข้าวนะข้าวหน้าหวาน
ก็เป็นอันว่าแล้วของยายขี
ถ้าจริงก็มีอยู่เด้นะเม็ดข้าวนะก็เนาะหัก
ต่อใครของ ข้าพเจ้าพี่น้องคะ จะขึ้นไปพักผ่อนกินข้าวเที่ยงมาเนี่ย ตามคลิปหน้าละกันขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคน
ให้ได้แล้วทงหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวเขาเจ้าให้ดิ